กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร วันนี้นะคะเราพากันมาที่ร้านไก่ย่างพระรามเก้าค่ะ สำหรับร้านไก่ย่างพระรามเก้านะคะ ตั้งอยู่บนถนนพระรามเก้าค่ะ ถึงก่อนเดอะไนน์นะคะ ถ้าใครนำรถส่วนตัวมาเนี่ยก็สามารถหาที่จอดได้ง่ายๆไม่ยากเลย เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขามีที่จอดรถเพียบเลยค่ะ อาหารที่เราสั่งมานะคะ เมนูแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูไก่ย่างค่ะ เป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะคะ ก็จะเป็นไก่ย่างนะคะ ไก่บ้านนะคะ หนึ่งตัวค่ะ จะเป็นตัวน้อยๆค่ะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือค่ะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะคะ สั่งมาทานคู่กับส้มตำค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ รสชาติก็แซ่บนะคะ เข้มข้นเป็นรสชาติแบบกลางๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าจัดจ้านจนเกินไปค่ะ ใครที่ทานเผ็ดไม่เก่งนะคะ คิดว่าสามารถทานเมนูนี้ได้ค่ะ ต่อมากันที่เมนูคอหมูย่างน้ำตกค่ะ นี่เขาก็ให้หมูเยอะเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือตำข้าวโพดนะคะ ถั่วแก้วค่ะ ถั่วแก้วนะคะ ก็จะเหมือนกับถั่วตัดนะคะ ก็จะมีความหวานหวานกรอบๆค่ะ ถ้าใครอยากทานส้มตำและไก่ย่างรสเด็ดนะคะ ก็สามารถไปทานได้ที่ร้านไก่ย่างพระรามเก้า ถนนพระรามเก้าเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ